เฮ้ยโยสวัสดีครับผมชาวเกมเมอร์คนและการรายการแคสเกมจัง TV โอเคก็กลับมาอีกครั้งเกม ROCKMAN X DiVE Offline ครับผม โอเคไม่ได้เจอกันนานนะเกมนี้ครับผมมาเล่นกันต่อนะกับ ครั้งที่แล้วเล่นด่านรถไฟของ X4 ไปนะผม นี้มาที่โลกไซเบอร์ของ X4 เหมือนกันนะผม โอเคไปกันเลย โอเคตัวที่ผมใช้ตอนนี้ผมคือ
またしたな。
Blue หรือ Bruce นะของ X นะผม โอเค โลกไซเบอร์ก็ต้อง เล่นตัวที่มีไซเบอร์มั้งนะ <laughs> ไม่รู้เกี่ยวกันเปล่านะผม แล้วก็อาวุธก็ใช้ของ ไอ้ Fantasy Ace นะ อันนี้ของอาวุธของได อันนี้เขาอาวุธของไดเหมือนกันนะ Fantasy Buster นะผม โอเคไอ้สองอันนี้เป็น mod นะผม โอเค ไปกันเลย โอเค ไม่เล่นนานนะเกมนี้ Ready
オペレートを頼む。
โอเค ถอยอ่ะ ถอยอ่ะ skill ถือว่าโหดอยู่ ฮึบ ไอ้ข้างล่าง จำไม่ได้แล้วไปข้างใน โอ้ย บัตเตอร์มันก็แรงเข้า บัตเตอร์มันก็แรงใช้ได้ โอ้ย เฮ้ย โอ้ย ถอยอ่ะ โอเคขึ้นข้างบน โอเคนี่เก็บยังไงเนี่ยเอ้ยโอเค เชี่ย โอเค ไปด่าต่อไป โอเคย่อย2ครับผม
これが俺のステータスだ。
Ready
オペレートを頼む。
มา ถอยอ่ะ แม่งลุกตูด เชี่ย เออ อืม อืม ถอยอ่ะ อืม อืม โอเคไปต่อ มาสบายเลยเพื่อ อืม ไซเบอร์มันแรงอยู่แล้วอาวุธนี้ เยี่ยม เฮ้ย ไม่มีดูดหรอก ซ้าย เฮ้ย โอเค Stay clear ต่อไปยกที่3ครับผม โอเคเดี๋ยวนี้เปลี่ยนคู่แล้วเปลี่ยนตัว
またしたな。
Ready
オペレートを頼む。
เฮ้ย เฮ้ย อืม อืม อุ๊ย แม่งโดนดูด อืม เชี่ย โอ้ย โอเคเทมเปอร์บ้าง เดี๋ยวมันเหงา เชี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอเค ด่านนี้ไม่มีบอสรองว่ะ จำไม่ได้เลย ทุกที่จะมีบอสรองเลยด่าน3เนี่ย โอเคต่อไปย่อย4ครับผม มาเปลี่ยนตัวมั่งนะ
これが俺のステータスだ。
X4 ก็ต้อง X4 นะ ก็เป็น Force Armor ครับผม
みんな聞こえるか？
บัตเตอร์แน่นอนครับผมก็บัตเตอร์ของ Force ส่วนอาวุธประชิด เอาอะไรดีวะ เอาเซเบอร์ดาบม่วงของแบ็กซีโร่นะครับผมไป Ready อีกสู้ บอสด่านนี้น่าจะบอสด่าน X3 อะ บอส X3 ไอจูเวล่า หาซะเลย บัตเตอร์นี่ก็มดเหมือนกันนะ อุ้ยโดนดูดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหดูดซ้ำ ดูดซ้ำดูดซ้ำ ฮะ หาซะเลย โอเค Stay clear.
ต่อไปย่อยที่5ครับผม
任務開始。
Ready อีกสู้ อุ้ย โดนดูด เอาดาบมาเลย เอาดาบมาก่อนเลย สวัสดี มา เดี๋ยวทางไหนต่อว่าไม่ มา หาซะเลย โอเค stage clear ต่อไป ด่านย่อยสุดท้ายย่อยที่6ครับผม
任務開始。
มาสู้กับบอส วอจูริล่านะผม จาก X3 ไม่รู้โผล่มายังไงวะเนี่ย โอเคมาแล้ว warning warning มาแล้วนะ มันไม่เกี่ยวกันเลยนะ <laughs> มันไม่เกี่ยวกับไอ้ไซเบอร์อะไรเนี่ย โอเค แป๊บเดียวก็หลุดแล้ว พุ่งต่ออีกทีหนึ่ง เยี่ยม โอเค stage clear เยี่ยม
任務完了。
มินดูคันโย ฮึบฮับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนดีกว่าพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับผมโอเคไปละบ๊ายบายนะฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งครับผมโอเคไป ละ